กินเข้าไปจ้าวันนี้จะมาตะลุยกินกันที่งานแห่เทียนเข้าพรรษาวัดสมานรัตนาราม
จังหวัดฉะเชิงเทรา
บอกเลยงานเนี้ยห้ามพลาดเพราะของกินเยอะมากงานจัดอยู่บริเวณวัดสมานเลยนะจ๊ะตั้งแต่วันที่
งาน
27 ถึงวันที่ 6 สิงหาวันนี้เราตั้งใจมาเดินกินสัก
วันนี้
20 ร้านช่วยนับหน่อยนะว่าถึงไหมไปจ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยเดินเข้ามาในงานนี่เลยจ้ะป้ายเบลเลอร์กับร้านปังเวอร์เราพุ่งตรงมาที่นี่เลยทุกคนโลไก่หยองน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณวันนี้เกือบมาไม่ทันคิมฮอนอีกแล้วแล้วปังเวอร์นี่เรากินทุกงานจริงๆนี่เลยจ้ะเรียบร้อยแล้วจัดมา
ไป เดิน โลก แล้ว และ
10 ชิ้น 200 บาทวันนี้เราอยากมาป้ายยาโลไก่หยองมากคือน้ำสลัดโบราณเขาอร่อยเลยทุกคนฉ่ำมากนี่จ้ะครีมฮอนที่รักโอ้โหกินทุกงานจริงๆอันเนี้ยนี่เราเพิ่งเคยลองกินขนมปังเนยกรอบขนมปังบางกรอบอร่อยเลยเว้ยนี่พวกขนมปังไส้ต่างๆก็พลาดไม่ได้โอ้โหร้านแรกก็ล่อไปเกือบจุกแล้วทุกคนแต่เรายังไม่ยอมจ้ะไปกันต่อที่ร้านที่
แล้ว และ และ ตัว และ โอ้
2 กับร้านราชาปลาหมึกอันนี้จะเป็นหมึกสายนะทุกคนโอ้โหดูดิน่ากินมากร้านเขาทำขึ้นขายแบบสดๆใหม่ๆทุกคนดูดิโอ้โหราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบฉ่ำๆเขาจะมีราคา100กับ200นะทุกคนเราสั่ง100มาเราชอบมากเลยคือเนื้อปลาหมึกเขากรอบเด้งไม่เหนียวเลยเว้ยตัวน้ำจิ้มเขาก็คือแซ่บเวอร์ต่อกันที่สรวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่แบบไส้เยอะมากเขาทำขึ้นขายสดๆใหม่ๆเลยจ้า
แล้ว และ มา เป็น แล้ว